สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน พี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ ทุกคนคือการเจาะเด่นวิ่งรูดแต่ละรอบนะคะ พี่น้องแยกแต่ละรอบนะคะ ทุกท่านคะ ส่วนคู่ที่ใจจับให้ก็คือใจหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น สถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่าน มีเข้ามีหลุดทุกวันเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนคะเราไปดูวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนนะคะ เข้าหรือหลุด ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ เอฟ ซี รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคน วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ใจให้เด่นรอบเช้า หก และ ห้า เด่นรอบบ่าย ศูนย์ และ เก้า ทุกคน รอบบ่ายใจดูผลผิดนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยมากๆนะคะ พี่น้องคะ ถ้าดูไม่ผิดนะคะ ทุกคน หก ห้า รอบบ่ายมาเต็มๆนะคะ พี่น้อง ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องค่ะ เอฟ ซี มาคอมเมนต์นะคะ ขอโทษจริงๆนะพี่น้องสงสัยใจดูแบบดูสลับตาร้ายพี่น้องมันหลายมันหลายหวยนะคะ ทุกคน เด่นรอบเช้านะคะ ทุกคนจะให้หกและห้ามาเก้า สอง สอง เจ็ด ห้านะคะ เข้าเด่นห้าเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเจ็ด ห้า ห้า เจ็ดพี่น้อง แล้วก็เข้าเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกคนสองสอง รอบบ่ายจะให้ศูนย์และเก้านะคะคำนวณผิดไว้เมื่อวานมาสี่ หก ห้า หนึ่ง แปดมาเข้าคู่ตัวเด่นของรอบเช้านะคะ ทุกคนหก ห้า ห้า หก เนาะค่ะเนาะ เอาไปต่อพี่น้องรุ่นต่อด้วยจ้าพี่น้องขารุ่นต่อวันที่ ยี่สิบห้านะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบให้เลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง สถิติมีเข้าไม่หลุดเด้อจ้า วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่สี่และสาม แต่วันที่วันอังคารนะคะ ทุกคนจะอยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านเพลาๆนะคะ ดวงใจไม่ค่อยขึ้นในวันอังคารนะคะ ทุกคน เอฟ ซี ลองสังเกตก็ได้นะคะว่า เลขวันอังคารใจเข้าไหมนะคะ พี่น้องเข้าแต่เข้าน้อยนะคะ ทุกคนทุกหุ้นทุกหวยเลยให้ เอฟ ซี สังเกตดูนะคะ ทุกคน ใจก็ไม่อยากให้ตามเยอะนะคะ ทุกคนสำหรับวันอังคารนะคะ มาดูความน่าจะเป็นนะคะ ทุกท่านสี่นะคะ สี่ สอง สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ สามนะคะ สาม สี่ สาม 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 สอง สาม แปด สามเก้า สามนะคะทุกคนเลขสามเด้อพี่น้องสาม เดี๋ยวใจเขียนใหม่ก็ได้นะคะทุกคนสามเก้า สามห้านะคะ สามสามสี่สามสามสามสองสามแปดสามเก้าสามห้าเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านอยู่ที่สามและสอง วันนี้เลขสามเบิ้ลนะคะทุกคนเต็งตรงกับเลขเบิ้ลประจำวันนะคะสามค่ะสามสี่ สามสาม สามแปด สามหก สามห้า สามหนึ่งนะคะสองค่ะพี่น้องสองสาม สองสี่ สองแปด สองหก สองหนึ่ง สองศูนย์นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนคะ ทีนี้เรามาดู คู่ตัวเด่นนะคะสี่สามสามสอง สี่สอง สามสี่สามสามสามสองนะคะสามกับสองรอบบ่ายสามสี่สามสาม สองสามสองสี่นะคะทุกคนนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปดเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสามนะคะทุกท่านสามกับแปดนี้ ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะใจก็จะย้ำอีกทีนะคะทุกคนว่าหุ้นวันอังคารใจไม่ค่อยเข้านะคะทุกคน เอฟ ซี ก็หยุดเผาตามได้แต่ก็เพลาๆลงนะคะทุกคนเพราะว่า เอฟ ซี ลองสังเกตดูก็ได้นะคะทุกคนว่าทุกวันอังคารหุ้นใจจะเข้าน้อยนะคะทุกคนค่ะมาดูนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สี่และสามเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นสี่สามสี่แปดนะคะทุกท่านติดกู้ตัวเด่นสี่สามสามสี่ สามค่ะสามสามสามแปด ติดคู่ตัวเด่นสามสามติดเลขเด่นประจำวันสามแปดนะคะทุกคนติดเลขเบิ้ลประจำวันด้วยนะคะสามกับสองรอบบ่ายเป็น สามสามสามแปด ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวันคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนสองค่ะสองสามสองแปดติดคู่ตัวเด่นสองสามสามสองนะคะทุกท่านค่ะประมาณนี้นะคะ สำหรับคู่ที่ใจวางไว้ให้ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะทุกคนแล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบพพิจารณาดูได้นะคะ มักก็ตามได้ค่ะพี่น้องบ่มักก็ผ่านได้คือเก่านะคะพี่น้องคะสถิติมีเขาไม่หลุดเด้อจ้าเด้อ ค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขูสุขคนพี่น้องสวัสดีจ้า